ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะ จะขอมา recap สั้นๆนะคะ เกี่ยวกับทีมรักของอีฉันนะคะ นั่นก็คือเมืองทองนี่ยูไนเต็ดนั่นเองนะคะทุกคนก็วันนี้นะคะ เมืองทองก็จะออกไปเยือนทีมประจวบนะคะ ในรายการไทยลีกนะคะ ทุกคน ซึ่งเมืองทองเนี่ยอีฉันต้องบอกก่อนนะว่า ก่อนหน้านี้เราไปตะลุยศึก ACL2 มาใช่ไหมทุกคนก็เราเดินทางมาถึงรอบ 16 ทีมนะคะ ขอเล่าย้อนนิดนึง เพราะว่าช่วงเวลานั้นนะคะอีฉันไม่สบายนะคะ ก็เลยไม่ได้มาพูดถึงเรื่องนี้นะคะทุกคน ก็เราเดินทางไปถึง 16 ทีมสุดท้ายในรอบในการแข่งขัน ACL2 นัดแรกนะคะ เราแข่งในบ้านนะคะ ของเมืองทองก็ตอนแรกอะไรออนซิตี้ขึ้นนำใช่ปะ 3-0 แต่ว่าพอจะจบเกมอะเราก็เอามาได้ 2 ประตูนะคะ ทุกคนก็เลยทำให้เราจบเลกแรกไม่ใช่เลกแรกเลกแรกนี่ถูกแล้วเฮ้ยอะไรวะเราก็คือจบเลกแรกนัดแรกไปนะคะ ด้วยการแพ้ให้กับ Lion City Sailors นะคะ ด้วยสกอร์ 2-3 แต่ว่ามันห่างแค่ลูกเดียวไง แล้วก็ฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยเขาไม่ได้แบบ นับเป็นลูกแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะเขาประตูเยือนเหรอ ใช่ไหมประตูเยือนนะคะทุกคนคือแบบไม่ต้องว่า โดนยิง3ในบ้านต้องกลับไปยิงคืน6หรือ7หรือ8ลูกอะไรประมาณนั้นก็คือไม่ต้องแบบนั้นแล้วนะคะทุกคนก็จะเอาสกอร์ของเลข1กับเลข2มารวมกันนะคะใครได้เยอะสุดคนนั้นก็ชนะไป ทีนี้ Lion City Sailors ก็นำเราอยู่1ใช่ไหมแต่ว่าณวันนั้นเนี่ยอีฉันก็ดูใช่ไหมแล้วก็คิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเราตามอยู่แค่ลูกเดียวนะคะคิดว่าเลข2ที่ไปแข่งที่ Lion City Sailors ที่บ้านเขาอะเราน่าจะทำได้สุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้น โดนไป 4-0 จากที่แบบป่วยอยู่ใช่ปะไข้ขึ้นกว่าเดิมนะคะทุกคนก็ จบไปนะคะจบไปที่ 4-0 แล้วเราก็หยุดนะคะเส้นทาง ACL2 ด้วยรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะคะทุกคนก็อีฉันมองว่าเราทำกันเต็มที่แล้วนะคะสำหรับเมืองทองยูไนเต็ดของเรานะคะก็ ปรบมือให้นะคะก็เลิศมากนะคะรอโอกาสต่อไปนะคะว่าเราจะทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่าสำหรับรายการ ACL นะคะทุกคน แล้วก็ต่อมานะคะหลังจากแข่ง ACL เสร็จแล้วเราก็กลับมาแข่งไทยลีก ไทยลีกนี่คือกลับมานัดแรกเรามาเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะที่มีดราม่าเรื่องแก้วน้ำเจ้ากรรมกันนะคะทุกคนจำได้ปะคือด้วยความที่ว่าอีฉันอะช่วงนั้นคือป่วยนะคะก็เลยแบบไม่ได้มาพูดคุยอะไรแต่ว่าอีฉันก็เห็นมีการโต้เถียงกันในโซเชียลอยู่นะคะว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน ถามอีฉันอีฉันก็ต้องตอบว่าไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะทุกคนแต่ว่าสำหรับส่วนตัวนะเวลาเชียร์บอลนะอีฉันรู้สึกว่าการบลัฟกันน่ะมันได้อรรถรสดีนะ ก็คือแบบเอ้ยมันสนุกอะคือมันต้องบลัฟกันนิดนึงดีวะอะไรเงี้ยมันถึงจะแบบว่ามันนะคะทุกคนแต่ว่าไอ้เรื่องของการแบบ จะทำร้ายอะไรกันยังไงอีฉันก็ไม่ได้เห็นด้วยนะคะซึ่งโอเคมันอาจจะไม่แบบเลือดตกยางออกอะไรนะคะแต่ว่า มันก็แปลกๆอยู่นะ ก็คิดว่าเราบัฟกันหนุกๆดีกว่า อย่างเช่นในช่องอีฉันนะ มีคอมเมนต์นะ ของแฟนบุรีรัมย์นะ มาบอกว่า เขาเนี่ยไม่กดติดตามหรอก เพราะว่าไม่ได้แบบเชียร์บุรีรัมย์นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แล้วแต่เลยนะ ก็รู้สึกขอบคุณมากนะคะ ที่อย่างน้อยๆก็มาดูแล้วก็มาคอมเมนต์ให้ engage มันขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค ก็จบไปนะคะ นัดแรกของไทยลีกที่หลังจากกลับมาจาก ACL นะคะ ก็แพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ คาบ้านก็คือเป็นบ้านเช่านะ ไปเช่าสนาม BG แข่งนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็เจอกับ BG แข่งที่บ้าน BG นะคะ ก็แพ้อีก 2-0 นะคะทุกคน จากนั้นนะคะ นัดที่ 3 หลังจากกลับมาจาก ACL2 เนี่ยก็ เจอกับ ท่าเรือ อันนี้แข่งในบ้านที่ Thunderdome นะคะ แพ้ไป 1-2 ทุกคน แล้วแบบ แพ้ท่าเรือด้วยนะ ก็อีฉันก็ซึมไปนิดนึงนะคะทุกคน ก็ประมาณว่า แพ้อีกแล้ว เพราะว่ามันแพ้ 3 นัดติดไง แต่ถ้านับรวมกับ ACL2 ด้วย แปลว่าเราแพ้ 5 นัดติดเลยอะทุกคน ก็เลยว่าเฮ้ย ยังไงวะเนี่ย โมเมนตัมทีมเนี่ย มันแขว่งไปในทิศทางที่ไม่ค่อยเลิศละ อาจจะเป็นเพราะตัวนักเตะเราเจ็บไม่สมบูรณ์หรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นเพราะเราแบบติดโทษแบนอะไรกัน ก็เลยแบบทำให้ตัวดีๆ ที่ดีที่สุดของเราอ่ะมันไม่ได้ลงหรือเปล่านะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ2นัดก่อนที่จะเจอประจวบเนี่ย โค้ชจีโน่โดนแบนเพราะว่าอะไรนัดที่แข่งกับบุรีรัมย์อ่ะก็คือไปคอมเมนต์ผู้ตัดสิน <laughs> นะคะ ก็เลยโดนแบนไปเลย2นัดนะคะ จริงๆอีฉันว่ามันคือการแสดงความคิดเห็นนะ อีฉันไม่ได้เห็นด้วยกับการแบนนะ คืออันนี้ไม่รู้นะ คือถ้าใครมีความรู้เรื่องนี้ก็ช่วยให้คำแนะนำหน่อยนะคะว่า เส้นระหว่างการแสดงความคิดเห็นกับสิ่งที่ทำให้รู้สึกผิดกฎอ่ะ เขาแยกกันยังไงอ่ะ สำหรับอีฉันว่ามันคือการแสดงความคิดเห็นนะแต่ว่าโดนแบนนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่โค้ชจีโน่นะที่คอมเมนต์เรื่องกรรมการนะ โค้ชของ BG ที่มาใหม่อ่ะ คนนั้นเขาก็มีคอมเมนต์เกี่ยวกับกรรมการด้วยเหมือนกัน มันมีอยู่นัดหนึ่งอะที่เขาคอมเมนต์ ก็เลยคิดว่ามันแค่คอมเมนต์ มันแค่ความคิดเห็นหรือเปล่า มัน หรือยังไงทุกคนช่วยให้ความรู้เรื่องนี้ฉันหน่อยละกันเนาะ ว่ามาตรฐานว่าแบ่งเส้นอันนี้คอมเมนต์หรือว่าอันนี้ complain คืออะไรนะคะทุกคน ประมาณนี้ ส่วนวันนี้ นะคะ ก็จะเป็นนัดที่ 4 หลังจากกลับมาจาก ACL2 นะคะ เราจะออกไปเยือนประจวบนะคะทุกคน ซึ่ง ประจวบนี่คือมีอะไรโค้ชเตี้ยใช่ไหมของแสลงนะ รู้สึกอย่างนั้นนะ <laughs> เหมือนโค้ชเตี้ยเขารู้ทางเราอะเธอแต่ว่าจากสถิติที่ผ่านมานะคะก็มีทั้งแพ้ชนะเสมอเนาะมันก็คลุกเคล้ากันไปนะคะทุกคนก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะนัดนี้นะคะเราจะสามารถแบบพลิกสถานการณ์นะคะกลับ มาชนะนะคะแล้วก็กลับมาตั้งตัวได้ใหม่นะคะในไทยลีกเพราะว่าตอนนี้ ในตารางไทยลีกอะเราอยู่ที่อันดับ6นะคะทุกคน <laughs> ซึ่งตอนแรกอะช่วงที่แบบว่าทีมแบบ top form อะเราขึ้นมาอยู่อันดับ3เว้ยแล้วยังไงอีฉันก็คือเอิดเลยแบบว่าเฮ้ยไปดิเราต้องลุยที่2ดิครับสรุปว่าตอนนี้คือเราหล่นมาอยู่ที่6แล้วนะคะทุกคนก็เพื่อเป็นทีมที่ได้อันดับที่ดีที่สุดที่เราจะทำได้ละกันนะคะวันนี้ก็คือขอให้เมืองทองเก็บชัยชนะให้ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเป็น recap สั้นๆของเมืองทองตั้งแต่ ACL2 รอบ 16 ทีมมาจนถึงไทยลีกนัดที่กำลังจะเจอกับประจวบก็คือวันนี้ตอน 6 โมงเย็นนะคะทุกคน ประมาณนี้ละจ้ะ ไปก่อนละ บาย